ขอโทษอีกครั้งนะคะ คราวหลังดิฉันจะเช็คให้ดีก่อนค่ะ ขอโทษจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรครับงั้นพวกผมขอตัวก่อนนะครับ
นี่พวกคุณทำอะไร อยากให้ฉันโดนจับข้อหาแจ้งความเท็จใช่ปะ
มิน ใจเย็นก่อนมิน ที่ผมโทรหาคุณเพราะว่าพวกเขามาที่นี่ แล้วเขาบอกผมเองว่าเขาจะมอบตัว
นี่คุณกำลังจะบอกฉันว่า คุณโดนแม่กับยายคุณหลอกเหรอ หลอกเก่งกันทั้งบ้าน ฉันชักไม่แน่ใจแล้ว ว่าพวกคุณกำลังหลอกกันเอง หรือรวมหัวกันหลอกฉันกันแน่
มิน ผมจะหลอกคุณทำไม ผมจะพาคุณกับคุณตำรวจมาที่นี่แล้วมันจะได้ประโยชน์อะไร
แม่กับยายคุณ จะได้มีเวลาหนี พอคุณบอกตำรวจว่าพวกเขามาที่นี่ ตำรวจก็เลิกค้นหาแม่กับยายคุณก็หนีไปอย่างสบายใจเลยดิ
ไปกันใหญ่แล้วมิน ผมบอกคุณแล้วไง ว่าผมจะช่วยคุณเรื่องนี้
สิ่งที่พวกคุณทำกับครอบครัวฉัน มันไม่ได้ทำให้ฉันเชื่อใจคุณได้เลยนะกรณ์ ถ้าคุณอยากพิสูจน์ว่าคุณพูดความจริง ก็ไปตามแม่กับยายคุณกลับมา ไม่ใช่ดีแต่พูด
ได้มิน ผมจะตามหาแม่กับยายมาให้คุณ เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าผมจริงใจกับเรื่องนี้
แต่ถ้าไม่ได้ เราก็ไม่มีเหตุผลอะไร ที่จะต้องเจอหน้ากันอีก คุณ ก็เป็นแค่คนที่ช่วยผู้ร้ายหลบหนี
ยายช่อคะ ไอเป็นคนมาทำนะคะ ไม่ใช่ยาย ยายจะตื่นเต้นทำไมเนี่ย
ยายไม่ได้ตื่นเต้น ยายกลัวไอเจ็บอ่ะ นี่มาทำแท้งนะไม่ได้มากดสิว หมอจะเอาอะไรใส่ไปที่ไอบ้างก็ไม่รู้ เว้ย
ไอว่ายายดูละครมากเกินไปแล้วค่ะ ไอไปอ่านรีวิวมา ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย
ยาย เรียกว่ายุติการตั้งครรภ์น่าจะน่ากลัวน้อยกว่านะครับ ที่เนี่ยโรงพยาบาลหมอเขาเป็นคนทำให้ไม่ใช่คลินิกเถื่อน ดีกว่าเราไปซื้อยามากินเองนะยาย
เชิญคุณไอริสค่ะ เกลียดเธอไม่ลงแล้ว มันรักเธอกว่าเดิม ด้วยซ้ำไป ทั้งที่ใจอยากฟื้นและเดินจาก